สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดบริการให้พบปะสังสรรค์กันอีกแล้วนะคะสำหรับเวทีวาไรตี้แซ่บแซ่บซาซา
ราตรีสโมสร
ราตรีสโมสร โอ้ อลังการไหมวันนี้
ทำไมฮะ
เพราะพี่เชิญนะคะแขกรับเชิญหนุ่มๆหล่อๆล่ำๆฮอตฮอตมาถึงสองคนแต่แม่ไม่อยู่ไม่เป็นไรเราก็อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน แกมาบังฉันทำไม
อะไรอะฮะก็อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ฉันไม่ได้หมายถึงพวกแก ฉันหมายถึงหนุ่มคนนี้น้องปอทฤษฎี
เชิญเชิญเชิญ
บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
พี่ก็เป็นสาวนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของน้องอยู่ที่กาฬสินธุ์
โอ้ยก็ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ไกล
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสา
เพิ่งรู้ว่าชื่อยุพิน
คร
น้องมาเจอคนงามคนงามบ้านอยู่ดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของพี่
เออ
มาพบพี่น้องที่ทักพี่ก่อน
น้องมาทักพี่ก่อน อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาค
เอาจะช้าทำไมอะรีบมาสิ
ร ซื้อตั๋วตรงไหนอะ
ถ้าน้องว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
น้องทำนาปลูกข้าว รักพี่สาวแก้มเรือ
พี่ก็เป็นสาวนาเกลื
โอ้ยหนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อ เอาให้จริงเอาให้จริงเอาให้จริง
ถ้าน้องจะไปขอไปขอ
จริงเหรอ
พ่อพี่จะว่ายังไง
พ่อพี่ก็โคตรดีใจ
จริงเหรอ
ถ้าน้องไปขอพี่จริงๆ
โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบ
สามสิบสองแล้วว่ะ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักพี่จริงอย่าทิ้งให้พี่กินเกลือ
พี่จะขูดเลือดของพี่มากินเองเลยเหรอครับ
ตายแล้วจะมีผู้ชายมาขอ ดีใจจังเลย
ผมว่าเขินนะเนี่ย
แม่
อะไรอ่ะ
ค่ะ
อะไร
แม่
มาทำไม อะไรกำลังมีความสุขเลย
นึกว่าหายไปไหน
เข้าแทรกเลย
มาซุ่มร้องเพลงแต่เขาคงนาเกลือจริงๆนะ
ลักษณะว่าอยู่นาเกลือจริงๆคนคนนี้
ทำไม
หิวงี้เกรียมเกลือ นะ
นี่คือมั่นใจเหรอว่าเคยออกอัลบั้มชุดเดียวกันเลย อัลบั้ม
อ๋อใช่ผิดอัลบั้มอะไรนะ
ไม่เอ้ย
ดีดี
อยากบอกใครให้ออกเทปไง
ใครใครบอกพี่ให้ออก
ใครบอก
นั่นน่ะ
อัลบั้มหน้าครับใครบอกให้ออกเทป
ไม่ใช่ อยากบอกต้องว่าออกเทปเออ
จริงผิดหมด
แล้ววันนี้มาคนเดียว
ไม่คนเดียว
ฉันยังมีน้องฉันอีกคนอย่าอ่านี่ยกให้แม่ก็ได้
อันแอได้ได้ใหม่ลืมเก่า
เพราะว่ากำลังมาแล้วค่ะน้องใหม่ดิฉันค่ะ
คนไหนคะ
คุณโรมพัชตะค่ะ
โอเดเพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนัดสังสรรค์กันจะวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วงกันบรรยากาศอยู่นะหลายคนมาเสียงเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยป่ากวงนั่นและโตการมันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนามันเป็นโตมานกัดก็เข้าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปราบมากินหอยอปรีและก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนล่ำกลอนฟ้อนแอวล่ำใส่แค้นดอกซอยสาวหน่อยนางน้ำทำหน้าที่จี้หอยและทะย้อยมางินดินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีหอนหอนมาป่อนนางเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนามวนธนาเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกว้างแกล้มเหล่าเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบไปแซงแซงโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยไหนลงไหนอะไร
อะไร
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยพวกแกเนี่ยฮะ
หอมมากเลย
เมียแกอยู่นี่
โอ้ยช่างมันดิ
เอ้า เดี๋ยวโฬมเพลงเนี่ยมีต้องเยอะเป็นล้านเป็นแสนเพลงทำไมเลือกจี่หอย
เออชอบหอยหรือชอบจี่ถามก่อนว่าฮะ
จี่หอยเนี่ยคือเราต้องหาหอยมาก่อนถึงจะจี่ได้
มันเอาอะไรมาจี่มันกระทะจี่กัน
มันกินได้จริงแล้วหอยมันกินได้
ข้าวจี่
ใช่ไหมครับพี่ปอครับ
อ๋อจี่ครับใช่มันเป็นเป็นคล้ายๆกับปิ้งใช่ไหมฮะ
ปิ้งครับทำไมเวลาทำไมเราย่างหมูทำไมไม่เรียกจี่หมูล่ะ
มันสะดุ้งไฟนิดๆ
ถ้าอย่างนี้เรียกว่าหอยสะดุ้งได้สิ
หอยสะดุ้งได้
อ้าวก็คือก็คือหอยจี่เอาหมูสะดุ้ง
ไม่ได้
เรียกได้
แต่จริงๆคำว่าจี่มันภาษาภาษาอีสาน
ภาษาอีสานครับ
แต่ว่าอะไรฮะ
ปิ้ง
ไม่ได้เอาไปจี่
ย่าง
จี่ภาษาอีสานที่ไหนลิ้นจี่จิ๋วเชียงใหม่ยังไม่ใช่อีสานเลยลิ้นจี่อย่างเงี้ย
นี่เขาเป็นพระเอกอีสานลูกอีสานทั้งคู่เลย
อันนี้บุรีรัมย์อันนี้ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
นะคะก็นี่เพราะเหตุนี้เราถึงได้เชิญทั้งสองท่านมาเพราะทั้งสองท่านก็เป็นว่ามาจากถิ่นฐานเดียวกันแล้วฮอตไม่แพ้กัน
เดี๋ยวมากลับมาปุ๊บต้องพูดภาษาอีสานนะ
ถูกต้องงั้นเดี๋ยวเราไปให้เขาพักหน่อยสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยนั่นเฮ็ดบ่ได้หรอ
นี่อีสานไหนที่ที่พูดในละครอีสานจังหวัดไหน
บางคำนี่มันจะแบบสูงต่ำแถวศรีสะเกษก็จะแบบจะไปใต้ไหนก็ไป
จะสูงไปเลย
บุรีรัมย์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ่ะ
จะตายก็ตายไป
อย่างโฬมในสมัยเด็กเนี่ยได้ข่าวว่าโดดเรียนทุกวัน มีเรียกพบไหมคุณครูมาเรียกพบบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอ้
เพราะคุณครูก็เป็นเพื่อนกับแม่
เข้าวงการมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีข่าวเลย
มือที่สาม
มือที่สาม
ทำคนทะเลาะกัน
อ่าทำคนทะเลาะกัน
เป็นเกย์
เป็นเกย์คือเขาบอกว่า ไปเดินอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะบาเกย์อะไรเงี้ย
โฬมคิดว่าใครปล่อยข่าวนี้ออกมา
ถ้าไม่ใช่ปอปล่อยมาสกัดดาวรุ่งมันจะเป็น